สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้น้าอ้อจะมาทำต้มจืดไข่เส้นนะคะ ค่ะ เราจะมาดูวัตถุดิบกันนะคะ ไข่นะคะให้โปรตีนสูงค่ะ แครอทค่ะ ช่วยบำรุงสายตา มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ถั่วลันเตาหวานนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบต่อร่างกายและโรคหัวใจค่ะ ข้าวโพดต้มสุกนะคะ อุดมด้วยวิตามิน เอ บี และแร่ธาตุค่ะ ผักกาดขาวค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยขจัดสารพิษและช่วยให้ขับถ่ายง่ายนะคะ ต้นหอมค่ะ ช่วยบำรุงสายตาและสมองค่ะ หมูสับค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันพืชค่ะ ใช้สำหรับเจียวไข่นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำซุปที่เราปรุงสำเร็จมาแล้วนะคะ ค่ะ เราจะมาดูวิธีการทำกันนะคะ ตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ตีไข่ให้แตกค่ะ ตั้งกระทะไฟให้ร้อนก่อนนะคะ ค่ะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ ใส่แค่เพียงเล็กน้อยพอนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ พอน้ำมันเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราจะใช้ไฟบางไม่ต้องแรงมากนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ทอดจนเหลืองเกินไปค่ะ เราจะทำให้ไข่เป็นแผ่นบางๆนะคะ เราจะไม่ทำหนาค่ะ เราค่อยๆกลับนะคะ เพื่อให้ไข่เป็นแผ่นค่ะ อันนี้เราก็ทอดไข่จนสุกได้ที่แล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นไข่ที่เราเจียวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พักน้ำมันไว้จนเย็น นี่นะคะ ค่ะ เราจะทำการม้วนไข่ ค่ะ แล้วเราก็จะหั่นนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการทำน้ำซุปกันนะคะ เปิดเตานะคะ ใส่น้ำซุปลงไปในกระทะได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็รอน้ำซุปเดือดก่อนนะคะ ค่ะ คราวนี้น้ำซุปของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสับนะคะ ค่ะ ถ้ามีฟองเราก็จะช้อนฟองออกนะคะ เพื่อให้สีน้ำแกงดูใสน่าทานนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่แครอทนะคะ ใส่ผักกาดขาวค่ะ ถั่วลันเตานะคะ ข้าวโพดหวานต้มสุกแล้วนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ค่ะ พอจนเดือดได้ที่แล้วนะคะ ทุกอย่างคือสุกหมดแล้วอะค่ะ เราก็จะนำไข่ลงไปใส่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ต้นหอม เพิ่มความหอมและสีสันกับผักที่เราใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สุกน่ารับประทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ต้มจืดไข่เส้นนะคะ ทานคู่กับข้าวกล้องร้อนๆค่ะ ผลไม้ก็วันนี้ก็จะมีแก้วมังกรนะคะ ข้าวกล้องเป็นข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสี ยังคงมีจมูกข้าวให้กากใยอาหาร มากกว่าข้าวขาว สามถึงเจ็ด เท่านะคะ น้องๆลองให้ผู้ปกครองทำให้ทานนะคะ ไว้พบกันเมนูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ